ใจมาอุ้มได้แม่เด้อ
วันนี้ ฉลองนะคะ
มาบัดนี้
ฉลองโบสถ์นี่นะคะวิหารโบสถ์
เทวดาลงมาเราเพิ่นก็อยากตรวจไปรถนี้อยากให้มันไปทุกผู้ทุกคน
พระอุโบสถพระอุโบสถนะคะ
อ่ะ คุณแม่ผ้าไตรอยู่ไหน
ของบ้าน พูดง่ายๆก็คือบ้านวังยาว
ผ้าไตรแม่ได้หรือยัง
ของบ้านวังยาวของเรานี่เองนะคะ
อยู่ใส่ละแม่ อุ้มไว้แม่ล่ะอยู่มานางอยู่กับเจ้าของจังใด
วันนี้คืนนี้จะเป็นสวดพุทธาภิเษก
ผ้าไตรอยู่หมองนึงเจ้าของอยู่หมองนึง
คนก็เลยเริ่มมาทำบุญกันนะคะ
เอามาอุ้มใส่อกเจ้าของก็สมบัติเจ้าของแม่
มา ผ้าไตร
อ่ะตั้งใจนะคุณแม่นะ
อันนี้จะเป็น
แม่ต้องเลือกแล้วเราบอกตั้งนั้นคือจวดอยู่พุ่น
สถานที่บวงสรวง บวงสรวงก็จะมาขึ้นอยู่ที่นี่นะกำลังตกแต่งนะคะกำลังตกแต่ง
อ่ะตั้งจิตตั้งใจนะคุณแม่
ที่บวงสรวงนะคะ มันจะมีผลหมากรากไม้มีหลายสิ่งหลายอย่าง
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ไปขอเงินไหลทองขอทองไหลมาอนุโมทนาสาธุการเถิ
นี่นะคะ ผลหมากรากไม้ที่ใช้สำหรับ
ดสาธุ
งานพุทธาภิเษกบวงสรวง
สาธุสาธุคุณแม่ขึ้นไปทั้งโบสถ์ได้เมียเด้อเอาผ้าไตรขึ้นไปเลยไปแล้วคุณแม่ต้องเพื่อนเอาที่ดินเจ้าแล้วแล้วคุณแม่อธิษฐานให้แล้วเด้อให้เจ้ามีบุญกุศลหลายหลายไปมองไหนก็งามคือเก่าเนาะคนงามนี่เนาะ
คืนนี้นะจ๊ะ ทีมนางฟ้า นางฟ้านางสวรรค์กำลังจัดงานกำลังเตรียมงานนะจ๊ะ หลายนะคะ สีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงมีหมดทุกสีนะคะ
คนมีกุศลก็สาธุสาธุ
นี่นางฟ้านางสวรรค์ได้นี่นะเป็นผู้จั
สาธุคุณแม่
ดนะคะทีมบวงสรวงของเราครับคืนนี้
แล้วคุณแม่นางสมหวังผู้ใดเนาะ คุณแม่ใช่ไหม
กำลังจัดงาน
วันนี้คุณแม่สมหวังคุณนา
สุดยอดนะคะ
เที่ยงนั่นบ่ คุณนาเที่ยงบ่แม่ เที่ยงสิเป็นพระทหารก็เป็นว่าคุณนาเที่ยง
เขาคือบ่ได้เอาไปว่างเป็นถาดเป็นอันเป็นอันโลดบอกไปเป็น
แต่แก้ให้เราได้เด้อเจ้าเหมือนเด้อ ให้มันอีกเด้อนางสมหวังคุณนาเพียงเนาะ
นะคะ
นางสมหวังคุณนาเพียง
มีเหมือนนะคะผลหมากรากไม้มีเหมือดมีเหมือดมีเบิดหุง
วันนี้ท่านได้มาตั้งจิตตั้งใจซื้อที่ดินถวายวัดเป็นดิน100 ตารางวาเป็นเงิน100
นัด สับปะรด
บาทนะแม่นะอยู่บนสวงสวรรค์100
กล้วย ส้มสาลี่
ไร่100 ล้านบาทนะแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ
นะคะ แก้วมังกรนะ ดูนะคะ
เทพยดาฟ้าดินอินพรหมยมโลกวันนี้
ส้มโอ มีทุกอย่างมีทุกอย่างจ้า
แม่สมหวังได้มาซื้อที่ดินถวายวัดเป็นเงินจำนวน
สำหรับงานบวงสรวงค่ำคืนนี้จ้า นี่จ้ะ
ให้ไปหานะครับ
จัดตั้งจัดเตรียมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เป็น โฉนดที่ดินนะครับบูชา
จัดตั้งจัดเตรียมกันแล้วโต๊ะหมู่บูชาหรือว่าโต๊ะไว้สำหรับบวงสรวงนะคะ
โฉนดที่ดินนะครับนะที่ทาง ญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องพี่ป้านาอา
สำหรับเย็นนี้นะคะบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินนะคะบ่ว่าจะเป็น
ทั้งสองท่านนี่เนาะทั้งสองท่านนี่
นี่นะคะ
นายวิษณุนะครับนายวิษณุกับนางสาวสิริ
เบิ่งนะคะ
ศิรการนะครับ ศิรการแต่งชัยภูมินะครับ ทั้งสองท่านถือเลยครับมันสิหลง ย่านผู้อื่นเอาไปจำนองนะ <laughs> มันคันห้ามไปหาผู้อื่น
เบิ่งนะคะ
มีเอกสาร
สวยงามปะคะ
มาจำนองโอ้ยแล้วเด้อเนาะเอาสาธุหลายๆเด้อ
สวยงามนะคะสำหรับผลไม้รากไม้นะคะตรงนี้มีนะคะน้ำเขียวน้ำแดง
บุญกุศล มาอีกแล้ววันนี้อันล่องท่านไอศครีมมัน
ผลไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ยเราพี่น้องเลยเอานะครับกะสาธุบุญนำหลายๆเด้อนะครับท่าน จิตประสงค์นะครับจิตประสงค์เทศบุญ
สุดยอดค่ะ สุดยอดแล้วนะคะเตรียมพร้อมนะคะสำหรับมื้อแลงนะคะสวนบักเบง
ฉลองอุโบสถอยู่วัดสุทธาวิไลบ้านบางยาว ด้วยเจตนาก็ดี
ผ้าขวัญ หรือเอิ้นง่ายๆขันบักเบงบ้านเฮาแต่ว่าเขา
ที่ท่านได้มาร่วมทำบุญนั้นถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลบางครั้งนะครับก็ขออภัยนะครับได้ทำความเข้าใจกับทาง
เอิ้นว่าผ้าขวัญใหญ่นะคะ บายสี ผ้าขวัญบายสีนะคะไว้ถ้าสู่ขวัญไว้ถ้า
ท่านที่มาร่วมทำบุญนะครับบางเทื่อทางคณะกรรมการ
หลายอย่างนะคะ
ก็
เบิ่งเอานะคะ
สับสน เบอร์บ้างนะครับแต่ว่ามาเห็นงานอยู่นี่หลายมือแล้วนะครับหลายมืออยู่แล้วจากว่าแม่ว่าซื้อว่าทุกบุญนั่ง
สวยงามจ้ะ อันนี้ลูกนิมิตด้านหน้าจ้ะ
อีกเช่นนึงนะครับผ้าป่าลอยฟ้านะครับเดี๋ยวนี้ทาง
ลูกนิมิตด้านหน้า
คณะกรรมการทาง คุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้านาอาหลังจากที่ท่านได้บูชาผ้าไตรเสร็จแล้วนะครับบูชา
ประดับด้วยหงส์ คู่ นะคะ ประดับด้วยหงส์คู่สวยงามนะคะ
โฉนดที่ดินนะครับแล้วก็ไปเฮ็ดบุญผ้าป่าลอยฟ้านี่หรือว่าทำบุญอันบาท 108 นี่
อันนี้คือพัตตเสมานะคะเสร็จ
บาท 108 ทุก 108เนี่ยให้มันหายไป
ถ้าเสร็จแล้วนี่ก็จะยกขึ้น
กับบาท108นะครับทุกต่างๆนี่นอกจากนั้นบุญกุศลนะครับที่ทางญาติพี่น้อง
เสร็จแล้วก็จะยกตรงนี้ขึ้น ยกอันนี้ขึ้นตั้งบนนี้ เนาะ เสร็จแล้วนี่ตรงนี้
ได้เฮ็ดได้ทำนะครับถ้าหากว่าท่านทางคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้านาอานะครับพี่ป้านาอา
ลูกนิมิต ลูกด้านหน้า
ว่าจากบ้านไกลบ้านไกลเพื่อนี้โอ้ยลังไหลนั่งลังไหลเข้าสู่อารามนะครับด้วยจิตศรัทธาของทางพ่อแม่พี่น้องละนะครับมาบริจาคท่าน
คนก็กำลังเริ่มทำบุญกันนะคะ ทำบุญกัน มันจะมีอยู่4 ทิศ 5 ทิศจ้ะ สำหรับลูกนิมิตนะจ๊ะ
คนละเล็กละน้อยตามกำลังทรัพย์นะครับเพิ่นบริ ที่สร้างโบสถ์12 ล้านนะครับ12 ล้านโอ้ยกันว่า12 ล้านเฮ็ดจังไรเนาะมันสิบ่
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังคะนี่
เป็นหนี้อยู่หลายอยู่บ่เนาะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่ทำบุญ
เอา เงินส่วนที่ท่านได้บริจาคท่านนี่
โอ้ ผ้าป่าลอยฟ้านะจ๊ะ
โอ้ 15 ล้าน เอา12
เฮาสิซักขึ้นไปฮอดพุ่นได้อะ
12 ล้านเนาะที่ได้สร้างเสร็จแล้วสวยงามนะครับบัดนี้ก็หลังจากที่ได้สร้างเสร็จแล้วก็
เฮาสิซักขึ้นไปฮอดแท้ พุ่นนะคะหงส์พุ่นละจ้ะ จ้า
สิได้ฉลองนะครับฉลอง
ยังอยู่จ้ะยังอยู่
อุโบสถนะครับเมื่อนี้ก็จังศรัทธากันเลยลั่งไหลมาเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นมานะครับวันที่ 20 มีนา
อาคล้อง ติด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 เดี๋ยวหนูจะหนีบให้
เป็นต้นมาครับบัดนี้ก็มาฮอดวันที่ 25 นี่เป็นเวลา 6 มื้อแล้วครับมื้ออื่นนะครับวันที่ 7 นี่เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับเอาจังสั้นก็ได้ขอนำเรียนให้ท่านได้ทราบเกินในเบื้องต้นเอาไว้นะครับแต่ว่ามื้อนี้
อยู่แล้ว ติดอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ทางญาติพี่น้อง
ย่านเราบ่อยู่ย่านเราบ่อยู่น้ำห้องย่านเราบ่แข็งแรงนี
ได้ลังไหลเทมานะครับเอาถ้ารับแล้วก็
่ เสร็จแล้วสาธุสาธ
นะครับนั่ง
ุ
หลังจากทางโฆษกเพิ่นไปพักผ่อนอริยบทแล้วเพิ่นก็จังสิมาอุปโมทนานะครับกับโฉนดที่ดินนะครับท่านที่ได้มาร่วมนะครับดันที่ได้มาร่วมทำบุญ
ตรงนี้ เป็นการเริ่มทำบุญนะจ๊ะ ทำบุญอนุโมทนาบูชา
บูชาโฉนดที่ดินนะครับเอาแต่ว่าบักแตงโม
โฉนดแล้วก็ผ้าไตร
บักแตงโมเด้อนะครับบักแตงโมที่ทางญาติพี่น้องนะครับทางพ่อแม่
คุณนะ คุณพ่อโคศกเพิ่น
พี่ป้านาอาทางบ้าน
อนุโมทนาสาธุจ้ะ
โนนสวัสดิ์นะครับหมู่ซีนี่ตำบลวังชมพู่นี่
ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แม่นางนะครับแม่นางนี่เพิ่นได้เอาบักโม่มา 2 ตันนี่มาแล้วนะ
ผู้ที่ดูแลนะคะขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้า